สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนเดิมคลิปนี้เราจะมาอ่านดวงการงานดวงการเงินประจำช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ค่ะก็ได้ทำการสับไพ่แล้วก็หยิบไพ่การงานเนี่ยรอชาวลัคนาราศีตุลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่วางเรียงกันอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวการเงินซึ่งหยิบไว้แล้วเหมือนกันนะก็เดี๋ยวจะมาเปิดทีหลังนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าไพ่ทั้ง10ใบในเรื่องการงานเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ชาวลัคนาราศีตุลได้ไพ่อะไรมาบ้างนะคะ ก็เริ่มกันจากไพ่ใบแรกเลยนะคะ8ถ้วย ตามมาด้วย2ดาบ ควีนไม้8เหรียญ Magician Death King ถ้วย1ดาบ3ถ้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่1ถ้วยนะคะ มาดูกันว่าในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 เนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลในสถานการณ์ของการงานเจอกับอะไรได้บ้างนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนงานก็ได้นะ หรือว่าอยากจะให้การงานของตัวเองเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะ บางคนนะใครที่ทำอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันใช้คำว่าไม่ก้าวหน้าหรือว่าไม่พัฒนาขึ้นเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกเหมือนหมดไฟ มันมีความเบิร์นเอาท์เบาๆนะคะ เข้ามาในช่วงเดือนนี้ได้ค่ะ บางคนก็มีความลังเลนะคะ ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดว่าควรทำต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ไพ่เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนาจริงๆชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยตัวคุณเองมีศักยภาพมากพอหรือว่าจะบอกว่าเป็นคนที่มีของมีความรู้มีความสามารถที่สามารถจะทำให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้าได้ แต่ลัคนาราศีตุลเนี่ยไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากเซฟโซนของตัวเองนั่นเองนะคะเนี่ยก็แบบรวมๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเราลองแยกเป็น part นะคะเริ่มจากคนที่ทำงานประจำต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 เนี่ยใครที่ทำงานประจำไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะแล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหรือเอกชนใดๆก็ตามนะคะหลายๆคนน่ะมีความรู้สึกเบื่องาน ไม่ค่อย happy กับงานที่ตัวเองทำแต่ว่าก็ยังต้องทนทำอยู่ ก็เข้าใจกันได้ง่ายมันตกงานไม่ได้เนาะยังทนทำอยู่ทำให้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลหลายท่านเริ่มคิดเริ่ม plan เริ่มวางแผนอยากเปลี่ยนเห็นไหมอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานเริ่มเหมือนกับว่า ทบทวนดูแล้วเนี่ย ก็กำลังลังเลอยู่แหละว่าควรทำต่อหรือว่า ควรมองหางานใหม่ในขณะที่บางคนเนี่ยก็โอเคถ้าอยากเปลี่ยนงานเลยอยากย้ายงานเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้วิธีเริ่มมีการ อัพเรซูเม่นะหรือว่า portfolio ของตัวเองเนี่ยเอาไว้เริ่มหางานแล้วแบบเริ่มแล้วอะไรเงี้ยในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ในส่วนของการทำงานนะถ้าเราทิ้งประเด็นเรื่องความเบื่อหน่ายงานที่ทำอยู่เนี่ย จะบอกว่าเดือนมิถุนาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหา ในลักษณะของการเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่เขาแบบ ไม่ค่อย support ไม่ค่อย โอเค เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะต้องอดทนกับเขานิดนึงนะ ในช่วงเดือน มิถุนา ใช่นะคะต้องทนนิดนึงค่ะ อารมณ์มันเหมือนกับทำแล้วมัน ไม่ จะบอกว่ายังไงดี หลายคนเหมือนโดนหัวหน้ากดดัน หรือบางคนไม่ได้โดนหัวหน้ากดดันก็ได้แต่ว่า แค่รู้สึกว่าการทำงานอยู่ในที่ที่เนี้ยมันไม่ก้าวหน้ามันจริงๆพี่หมอมองไปที่ประเด็นเรื่องความไม่ก้าวหน้าซะมากกว่านะคะแต่โอเคมันก็จะเกิดจาก ปัญหาเดิมๆแหละ บางคนเนี่ยหัวหน้าเขา หัวหน้าของเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรที่มัน toxic หรอกแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ ผลักดันเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเบื่องานที่เราทำอยู่ได้นั่นเองนะคะมันมี feel ของความเอาง่ายๆเลยคือคนที่ทำงานประจำเนี่ยมีความรู้สึกอยากออกจากงานอยากมองหางานใหม่นะคะในช่วงเดือนนี้ นะ ส่วนลักษณะการทำงานมันจะยังเหมือนเดิม ตัวงาน ถ้าคุณทำแล้วมีปัญหาปัญหามันก็จะยังแบบเป็นปัญหาเดิมๆที่คุณต้องแก้ เคยแก้ปัญหานี้มาแล้วก็แก้ปัญหาในลักษณะเดิมนะคะหรือรู้สึกเบื่อหน่ายนั่นก็หมายความว่ามันยังคงมีความรู้สึกเนี้ยอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาเหมือนเดิมมันไม่ได้มีอะไรหวือหวา ในแง่ของงานที่เรารับผิดชอบ กลายเป็นว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญของคนที่ทำงานประจำอ่ะคือสภาวะของความเบิร์นเอาท์นั่นเองนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะ ทีนี้ต่อมาค่ะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้ต้องบอกว่างานมันจะมาจากความขยันของคุณล้วนๆนะคะขยันหาขยันรับใดๆนะคะมีโอกาสได้ทั้งงานมาจากลูกค้าเก่า นะคะหรือแม้กระทั่งลูกค้าใหม่เข้ามาได้มากหลายช่องทางนะคะ แต่ ได้มาก็ต้องลงมือทำ ไม่สามารถที่จะแบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันเอาเป็นว่ามันต้องจริงจังมันต้องจริงจังได้มามันต้องจริงจังมันถึงจะประสบความสำเร็จต้องตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สายงานที่เกี่ยวข้องกับ การใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะช่วงเดือนมิถุนาสายนี้เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีคน เข้ามาสนใจแล้วก็ ยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณเยอะขึ้น สนใจผลงานของคุณอะไรทำนองนี้นะสำหรับคนที่ทำงานแนวเนี่ยค่ะพวกแบบ เอางานออนไลน์ก็ได้นะคะงานออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับ ทักษะส่วนตัว graphic design อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ก็ถือว่า เป็นเดือนที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์แต่ แค่ว่าคุณจะต้องแบบทุ่มเทเนาะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะไม่ใช่ว่าโอกาสมันมาแล้วอะแต่ว่า รับมาแบบ ผ่านๆรับมาแบบเอามาทำไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ส่งผลดีแบบ 100% ขนาดนั้นไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีกับเราขนาดนั้นแต่ถ้าเราแบบทุ่มเทให้กับงานของเราทุกๆงานที่มันเข้ามามันมีโอกาสที่เดี๋ยว ผลงานของคุณในเดือนนี้ก็จะยิ่ง ส่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยิ่งไปเพิ่มลูกค้ามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเริ่มมีคนเนี่ยเห็น ศักยภาพของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้คนที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมองเห็นสภาวะหนึ่งชัดเจนคือหลายคนเริ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนแนวนะคะอยากเปลี่ยนแผนหรือว่าอยากปรับ รูปแบบของธุรกิจหรือว่ากิจการของคุณค่ะก็จะเกิดไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาในช่วงนี้นะคะ บางคนก็ มีการลองทำ ตามไอเดียที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ในช่วงนี้ด้วยนะคะมีโอกาสของการขยับขยายได้เหมือนกันนะใครคิดอยากขยับขยายธุรกิจอะไรในช่วงนี้พอทำได้นะคะ partner หุ้นส่วนเองก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะให้ความร่วมมือดีสนับสนุนดีจับมือทำงานไปด้วยกันค่อนข้างดีนะคะ แต่สิ่งที่ ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจและกิจการเนี่ยก็จะมองไปที่ประเด็นเรื่องของ ใช้คำว่า ความต้องการของลูกค้า กับความชอบส่วนตัวของเราอ่ะบางคนเหมือนแบบ จะบอกว่า ธุรกิจของคุณเนี่ย คุณทำด้วยความชอบก่อนนะเริ่มมาจากความชอบก่อนเนาะมีความชอบเลยทำธุรกิจตัวเนี้ยขึ้นมาแต่ คุณหวังจะให้ลูกค้าชอบเหมือนคุณอะ มันไม่ได้ บางอย่างมันต้องไปดูด้วยว่าลูกค้าต้องการแบบไหน นะคะอันนี้คือสิ่งที่มองเห็นนะ บางคนอาจจะฟังแล้วงงๆนิดนึงว่าก็ในเมื่อเราทำธุรกิจขึ้นมาสักตัวหนึ่งใช่ไหม สมมติว่าธุรกิจนั้นเป็นขาย เสื้อออนไลน์ ขายเสื้อก็ได้อะไม่ต้องออนไลน์หรอกขายเสื้อ ทำเสื้อผ้าขายนะคะ แต่เราทำเพราะอะไรจุดเริ่มต้นคือเราชอบเราก็เลยอยากจะทำเสื้อตัวนี้ออกมาขาย แต่ว่าไพ่เนี่ยเขาพยายามจะบอกว่า สิ่งที่ต้องระวังก็คือก็ต้องดูด้วยว่าลูกค้าเนี่ยต้องการไหมหมายถึงเราจะเอายึดตามความชอบของเราอย่างเดียวไม่ได้จริงๆคำว่าลูกค้าในที่เนี้ยหมายถึงตลาดก็ได้นะคะ ความชอบของเรา ในช่วงเนี้ย เราจะเอาไปเสนอขายใครก็ตามเนี่ยก็ต้องดูตลาดนิดนึงว่าเขาสนใจแนวที่เรานำเสนออยู่หรือเปล่าพอดีพี่หมออาจจะแบบนึกศัพท์หรือว่านึกโมเมนต์ของการทำธุรกิจไม่ออกนะเมื่อกี้เนี่ยก็เลยพยายามอธิบายอยู่นะคะแต่คิดว่าตอนนี้หลายๆคนฟังแล้วก็น่าจะ get point ของมันเนาะเอาเป็นว่ามันมีจุดที่อยากให้ ดูให้ดีวางแผนให้ดีละกันว่าสิ่งที่เราชอบแล้วเรากำลังพยายามนำเสนอให้ลูกค้าเราหรือว่าตลาด ที่เขาจะเข้ามาซื้อสินค้าเราหรือเข้ามาสนใจในธุรกิจของเราเนี่ยณตอนนี้มันตอบโจทย์พวกเขาหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ไพ่เขาแนะนำแล้วกันเนาะไม่ใช่คำว่าไม่ถึงกับต้องเตือนนะคะใช้คำว่าแนะนำว่าช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยไปโฟกัสตรงนี้นิดนึงมันก็จะทำให้ธุรกิจหรือกิจการเนี่ยมันตอบโจทย์ตลาดได้ง่ายขึ้นสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะต่อมานะคะ part สุดท้ายของการงานก็คือคนที่ ตกงานหรือคนที่กำลังว่างงานอยู่นะอยากจะรู้ว่าในเดือนมิถุนาเนี่ยมีโอกาสในการได้งานใหม่หรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันค่ะแต่มันจะต้องผ่านอุปสรรคก่อนนะพูดง่ายๆก็คือตลอดช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยคุณส่งเรซูเม่คุณไปสมัครงานตามที่โน้นที่นี้ที่นั้นเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะมีคนเรียกคุณเข้าไปสัมภาษณ์นะคะเยอะแยะมากมายหลายที่แต่กว่าจะได้จริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องผ่าน เหมือนกับ ไปสัมภาษณ์หลายที่มากกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็สัมภาษณ์หลายครั้งมากกว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้มาทีนี้ไอโอกาสที่จะได้ก็มองเห็นลึกลงไปอีกว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นข่าวดีแบบที่ ชาวลัคนาราศีตุลก็ไม่ได้คาดคิดเท่าไหร่นะคะอารมณ์เหมือน เป็นงานที่ ไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ก็ได้อะตอนที่เรา ไปสมัครเนี่ยเราคาดหวังในรายได้ประมาณหนึ่งของงานที่เราจะเอาอย่างเงี้ยงานที่เราจะทำอะไรเงี้ยแต่พอเราได้จริงๆเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเริ่มจากเงินเดือนที่ไม่ได้เท่าที่เราคิดก่อนก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยได้มาในลักษณะที่เป็นตำแหน่งที่เราไม่ได้สมัคร <laughs> แต่เขาก็อยากให้เรามาทำตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยจริงๆก็มองว่าสามารถที่จะทดลองทำก่อนได้นะคะ point ของชาวลัคนาราศีตุลในทุกๆ part มันจะมีอยู่ keyword หนึ่งอะที่มันเหมือนกันเลยในเดือนนี้ก็คือการกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะก้าวออกจาก safe zone เดิมๆเพราะว่าถ้าอยู่ในพื้นที่เดิมมันจะมีความ burnout เพราะฉะนั้นใน part ของคนที่ทำงาน ไม่ใช่ขออภัยค่ะ part ของคนที่หางานใหม่อยู่ตอนนี้นะคะหรือว่าตกงานอยู่ตอนนี้พอมันมีงานอะไรเข้ามาแล้วมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณ ตั้งแต่ทีแรกเนี่ยก็แนะนำว่าให้ทดลองทำก่อนเพราะท้ายที่สุดเนี่ยมองว่ามันมีโอกาสที่จะไปได้ในเส้นทางนั้นนะมันคือไพ่มันจบเลยไพ่หนึ่งถ้วยค่ะก็มองว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างดี ไปได้ไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าถ้ามีงานเข้ามาไม่อยากให้ปฏิเสธนะคะแต่ว่าอุปสรรคหรือว่าการต่อสู้ดิ้นรนใน part แรกของเราเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะไปสมัครหลายที่หน่อยบางคนเผลอๆเนี่ย ไปสมัครเยอะแยะมากมายเป็น10ที่เลยแต่อยู่ๆได้มาโดยแบบคนรู้จัก คนใกล้ชิดคนรู้จักเขารู้ว่าเราหางานเขาเห็นเราเนี่ยไปสมัครเยอะแยะมากมายเราไม่ได้นอนอยู่เฉยแต่ไม่ได้งานสักทีอย่างเงี้ยเขาก็เลยลองยื่นข้อเสนอให้เราดูว่างั้นลองมาทำอันนี้ไหมอาจจะไม่ได้ตรงโจทย์นะตำแหน่งอาจจะไม่ใช่นะเงินเดือนอาจจะน้อยนะแต่มาลองทำดูก่อนหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เอาเป็นว่าลองนะคะอยากให้ลองนะชาวลัคนาราศีตุลลองคว้าโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นเข้ามาให้ในช่วงเดือนมิถุนายนก่อนสำหรับใครที่กำลังตกงานแล้วก็มองหางานอยู่นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อ part การเงินกันนะ การเงินค่ะไพ่ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะได้ก็ประกอบไปด้วยไพ่ใบแรกก็สวยเลยนะ คิงเหรียญแต่เดี๋ยวเราต้องดูทุกใบนะคะ <laughs> พี่หมอยังไม่เห็นทุกใบนะ ควีนดาบ High Priestess นะคะ โอ้โห8ดาบ เห็นอยู่เรื่องนึงแล้วเด่นเลยตอนนี้นะ3ถ้วย อ้าว Death งานเงิน ตำแหน่งเดียวกันเลย 9ไม้ค่ะ Devil ค่ะ Queen ไม้และ The World นะคะ สำหรับ part การเงินเดี๋ยวแยกกันแบบนี้รายรับรายจ่ายแล้วเดี๋ยวแถมโชคลาภให้นะเริ่มจากรายรับก่อนนะคะต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ชาวลัคนาราศีตุลรายรับเข้ามาเรื่อยๆค่ะแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะยังมาจากความสามารถพูดง่ายๆคือมาจากการทำงานก่อนเป็นหลักนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากงานหลักงานเสริมก็ได้ รวมถึงโปรเจกต์เก่าๆอันนี้หมายถึงธุรกิจหรือว่ากิจการส่วนตัวหรือว่าสายฟรีแลนซ์ก็ได้นะคะหรือพวกที่รับจ็อบพาร์ทไทม์เนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินจากโปรเจกต์เก่าๆที่คุณไปทำเอาไว้แล้วเขาแบบอาจจะยังจ่ายไม่ครบหรือว่าเขาผลัดเขาผ่อนเลื่อนจ่ายมาเรื่อยๆเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ละที่จะได้เงินจำนวนนั้นกลับมานะคะแล้วก็ใครที่มีความคิดอยากหาเงินเพิ่มผ่านช่องทางออนไลน์จริงๆเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นใน part การงานนะ แล้วก็ part การเงินเองเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นใครกำลัง เล็งๆศึกษาหรือแม้กระทั่งสนใจการหาเงินจากช่องทางออนไลน์เนี่ยในเดือนนี้ถ้าชาวลัคนาราศีตุลลงมือทำก็มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้เงินจากตรงนั้นน่ะเพิ่มเติมเข้ามานะคะ บางคนก็ มีรายได้เพิ่มเข้ามาใช้วิธีแบบ เอาสินค้าเอาของใช้ส่วนตัวไปปล่อยขายเป็นของมือสองขายออนไลน์ขำๆเนี่ยก็ขายได้ด้วย นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รายรับเข้ามาได้หลายช่องทางแล้วกันถือว่ามันยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆไม่ได้แย่นะทีนี้ในส่วนรายจ่ายล่ะนะมันจะเข้ามาเบียดเบียนรายรับเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต้องบอกว่ารายจ่ายในเดือนมิถุนายนเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องจำเป็นเช่นค่ารักษาพยาบาลซ่อมโน่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นหนี้สินเก่าๆนะคะเดือนนี้มาเต็มมีรายจ่ายที่บังคับให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องจ่ายไม่อยากจ่ายก็เลี่ยงไม่ได้นะคะก็จริงๆก็อยู่ในโหมดแรกนั่นแหละก็ได้นะค่าใช้จ่ายต่างๆการรักษาพยาบาลไม่จ่ายไม่ได้ค่าซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นซ่อมรถซ่อมบ้านใดๆไม่อยากจ่ายก็ต้องจ่ายถ้าไม่ซ่อม มันก็มีปัญหาอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงหนี้สินเก่าๆอ่ะเดือนนี้เดือนก่อนๆเราอาจจะขอผลัดขอผ่อนเขามาได้เรื่อยๆเลยแต่เดือนนี้ไม่ได้แล้วเดือนนี้ต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ไพ่พยายามเตือนมี2ประเด็นค่ะขอเริ่มจากเรื่องแรกก่อนนะที่เห็นชัดๆเลยในช่วงเดือน มิถุนายน หากมีใครเนี่ย ที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้จักเขาดีพอเริ่มจากคนก่อนนะคุณไม่ได้รู้จักเขาดีพอนะคะ หรือต่อให้รู้จักดีพอเนี่ยแต่ไม่ได้รู้ว่าเขาเนี่ยเก่ง แค่ไหนขอใช้คำนี้เพราะจะบอกว่ามันมีเกณฑ์ของการมีคนมาชวนไปลงทุนถ้าเขามาชวนคุณลงทุนทำร้าน นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้เลยว่าคนคนนี้เก่งการค้าขายเก่งการสร้างธุรกิจ มากน้อยแค่ไหนคือว่าคุณรู้จักเขาดีใน part อื่นแต่ไม่ได้รู้จักดีว่าเขาสามารถทำให้ธุรกิจที่เขามาชวนเราลงทุนเนี่ยประสบความสำเร็จได้จริงหรือเปล่า นะก็ให้ระวังลำดับถัดมานะคะมองไปที่ธุรกิจตัวนั้นเนี่ยคุณไม่ได้มีความรู้ ดีพอหรือการลงทุนนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ศึกษามามากพอ ก็ให้ระวังนะคะพูดง่ายๆคือระวังเกณฑ์การลงทุนอะไรใหม่ๆที่เราไม่ได้รู้จักมันดีพอไม่ได้วางแผน มาดีพอไม่ได้ศึกษามาดีพอรวมถึงคนที่มาชวนเราไปทำเช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ มีธุรกิจกิจการที่มี partner หุ้นส่วนอยู่แล้วนะอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะคะแยกกันไปนะ ก็มองเฉพาะของใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในเดือนมิถุนาเนี่ยเขาเตือนว่า อย่าพึ่งใช้คำนี้ละกันนะก็อย่าพึ่งใจร้อน ถ้าอยากจะลงทุนจริงๆเขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะแต่เขาบอกว่าถ้าอยากจะลงทุนกับคนคนนี้จริงๆหรือธุรกิจตัวนี้จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ศึกษาให้ดีก่อน รวมถึงมองสถานการณ์การเงินของตัวเองให้ดีก่อนด้วยเช่นกันว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแบ่งจัดสรรปันส่วนเอาเงินที่เรามีเนี่ยไปลงทุนเพิ่มได้หรือเปล่าเพราะรายจ่ายอย่างอื่นของเราเนี่ยมันก็เยอะพอสมควรนะคะอีกหนึ่งประเด็นค่ะก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่แบบว่าเหมือนต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จะใช้คำไหนอ่ะการใช้เงินอนาคตอ่ะ ถ้าไม่เข้าใจ การแบบบางคนติดนิสัยเอะอะก็ผ่อนของเอะอะก็รูดบัตร นั่นแหละ ค่าใช้จ่ายการใช้เงินในอนาคตเดือนนี้หลายๆคนก็ ค่อนข้างจะ รุงรังกับเรื่องพวกนี้พอสมควรนะคะ ก็เอาเป็นว่าไพ่เนี่ยเขาพยายามเตือนให้ ระมัดระวังไม่งั้นค่าใช้จ่ายมันจะ งอกเงยไม่ใช่รายรับนะแต่เป็นค่าใช้จ่ายมันจะงอกอ่ะแล้วมันก็จะลุกลามบานปลายได้ง่ายในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ใน part ของโชคลาภนะคะ โชคลาภ เอาจริงเดือนนี้ก็ยังไม่ได้โดดเด่นนะขึ้นเดวิลขนาดนี้นะไม่ได้โดดเด่นเลยในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ แต่จะเป็นโชคลาภในลักษณะอื่นแทน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลขออนุญาตเน้นย้ำตรงนี้เลยนะใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลที่เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น ก่อนหน้านี้ คุณเป็นคนที่แบบ ขี้สงสาร เห็นใครลำบากไม่ได้เลยต้องไปช่วยเขาตลอดจะช่วยเป็นตัวเงินหรือจะช่วยเป็นด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละ ช่วยโดยไม่ได้หวังอะไรเลยช่วยโดยที่แบบ ไม่ได้คิดเลยว่าเดี๋ยววันเนี้ยวันนึงข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องกลับมาช่วยเรา พูดง่ายๆคือมันเป็นนิสัยของคุณอะถ้าคุณเป็นตุลประเภทนี้นะคุณเป็นตุลที่มีคนที่แบบมีนิสัยแบบนี้นะ คนเหล่านั้นน่ะในเดือนมิถุนาเนี่ย เขาจะกลับมาช่วยเหลือคุณแบบที่คุณเองก็ไม่ได้คาดคิดค่ะ ถ้าคิดภาพไม่ออกนะเดี๋ยวพี่หมอก็จะยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะ กรณีบางคนตกงานเอา part เรื่องงานเข้ามาด้วยนะบางคนตกงานอยู่เนี่ยอย่างที่บอกค่ะมีเกณฑ์ได้งานมาแบบไม่คาดคิด คนคนนี้เขาเคยได้รับการช่วยเหลือจากคุณเอาไว้ก่อนหน้านี้นะปรากฏว่าเขาก็ไม่สามารถจะมาช่วยคุณเป็นตัวเงินได้หรอกแต่เขารู้ว่าคุณกำลังต้องการงาน เขาก็เลยแนะนำให้คุณลองไปสมัครงานที่นึงดู ปรากฏว่าคุณก็ได้งาน อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการช่วยเหลือกันแบบทางอ้อมแต่คุณจะไม่คิดไงไม่คิดว่าอยู่ๆมันจะมี โชคแบบเนี้ยโชคจากการที่มีคนช่วยเหลือเรายื่นมือเข้ามาช่วยเราเข้ามาหาเราในช่วงจังหวะนี้นะคะแล้วก็ โชคแบบลักษณะแบบ บางคนก็อยู่ๆก็มีคนชี้ช่อง ลองทำอันนี้ดูสิ ลองไปคุยกับคนนี้ดูสิอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าช่องทางพวกนั้นเนี่ยมันก็สร้าง เงินสร้างรายได้เพิ่มเติมให้มาเพิ่มเติมให้คุณมาในช่วงเดือน มิถุนายนได้นะคะ อันนี้ก็คือดวง ด้านโชคลาภนะโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะก็สรุปจบในเรื่องของการงานการเงินเอาแบบสั้นๆอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะการงานนะคะงานประจำอยู่ในจังหวะของความเบื่ออยากเปลี่ยนแต่ก็ยังต้องคิดให้เยอะให้รอบคอบนะคะแล้วก็แนะนำว่าควรมีแผนสำรองนะออกมา ในไพ่นี่ไม่ ได้รู้สึกว่าควรออกขนาดนั้นแต่ถ้ามีแผนสำรองออกได้มีแผนสำรองหมายถึงยังไงหมายถึง เริ่มจากเรื่องเงินก่อน จะออกจากงานเงินพร้อมไหมไม่รู้จะต้องตกงานอีกนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแผนสำรองก็คือมีบริษัทเรียกไปคุยแล้วแหละเหลือแค่ว่าทำวันไหนมีคนรับเราแล้วแหละเข้าทำงานแต่ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ถ้ามั่นใจแล้วชัวร์แล้วก็ออกได้นะคะ อิสระฟรีแลนซ์ได้งานมาจากความขยันนะคะลูกค้าเก่าๆจะกลับมาลูกค้าใหม่ๆก็หาได้เจ้าของกิจการเริ่มมีความอยากปรับอยากเปลี่ยนแผนกิจการธุรกิจต่างๆนะคะคนตกงานก็ อาจจะไม่ได้ง่ายแบบ เดินไปไหนใครก็รับขนาดนั้นนะคะแต่ ก็มีเกณฑ์ของการได้เข้ามาเหมือนกันแต่ว่าต้องคว้าไว้นะคะในส่วนการเงินสรุปสั้นๆก็คือรายรับมีเข้ามาแต่รายจ่ายมีเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของใช้ต่างๆที่จำเป็น เรื่องของภาระต่างๆที่จำเป็นนะคะแล้วก็หนี้สินเดิมๆโชคลาภ มันไม่ได้มาในทิศทางของลาภลอยแต่เข้ามาในลักษณะของการที่มีคนเนี่ยยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือมันก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันเดือดร้อนหรืออึดอัดหรือยากลำบากในเรื่องของการเงินเนี่ยไปได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือดวงการงานดวงการเงินนะคะประจำช่วงเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะก็หวังว่าพอจะ ช่วยให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ไกด์ชีวิตตัวเองในเดือนมิถุนาได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็อยากจะย้ำเหมือนเดิม <laughs> ที่ย้ำมาตลอดเวลาเลยว่า นี่คือภาพรวมและเป็นดวงรวมนะคะไม่ใช่มันเป็นพลังงานรวมอะไพ่มันใช้พลังงานเนาะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าอันนี้คือคำทำนายแบบพลังงานรวมหากใครที่ฟังแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า โหแย่จัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ให้คิดว่าพลังงานของคุณเนี่ยไม่ได้ตรงกับพี่หมอตอนที่หยิบไพ่ของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ขึ้นมาเนาะจะได้ไม่เครียดนะคะอยากจะ รู้ชัดๆว่าดวงเรามันเป็นยังไงนะถ้าชอบดูจริงๆก็แนะนำให้ดูส่วนตัวไม่ต้องมาดูกับนี่ก็ได้ค่ะถ้าไม่ได้ถูกจริตกันนะก็แนะนำว่าไปหาหมอดูที่คุณ รู้สึกว่าเขาแบบทัดคุณได้อะไรอย่างเงี้ยตรงโจทย์ตอบโจทย์ตอบคำถามได้เนี่ยก็ไปดูส่วนตัวมันจะชัดกว่าการเข้ามานั่งฟังอันนี้แหละนะแต่ถ้าเกิดแบบบางคนแค่อยากฟังเป็น guideline โอเคคุณก็มาถูกทางก็ฟังใน YouTube ได้ฟังได้ทุกช่องด้วยนะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ การงานการเงินนะคะของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายน ก็ขอให้มิถุนาเป็นเดือนที่ดีค่ะของชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะใครเจออุปสรรคตรงไหนก็ขอให้หลุดให้ผ่านให้พ้นไปได้นะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก่อนไปก็ขอบคุณเหมือนเดิมแล้วกันนะขอบคุณทุกไลค์ทุกการกดติดตามการกดแชร์นะคะแล้วก็ ขอขอบพระคุณ Super Thanks ด้วยค่ะมีคนกด Super Thanks มาให้นะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าความรักกับสุขภาพประจำเดือนมิถุนายนนะคะอ้อใครยังไม่ได้ฟังดวงครึ่งปีหลังนะคลิปสั้นมากๆนะคะเป็นภาพรวมกว้างๆก็ไปลองฟังกันได้นะคะคั่นเวลาระหว่างรอดวงความรักนะคะ เอาล่ะไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะชาวลัคนาราศีตุลขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะสวัสดีค่ะ